อ่ะ โอเคครับอ่ะให้นักเรียนทุกคนนี่มาดูในเครื่องนี้ตอนนี้เปิดเครื่องยัง อ่าเปิดเครื่องแล้วทีนี้นะครับให้นักเรียนเนี่ยเช็คข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ครับว่าได C หรือได D ตอนนี้เรามีความจุเท่าไหร่ให้เราคลิกที่ อ่า This พี ซี ตัวนี้
อย่าบังครับอย่าบังอย่าบังใจเย็น
double click สองครั้ง double click อ่าโอเค นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ไดมันมีแค่สองไดนะครับมีได C กับได D นะครับได C มีข้อมูลเท่าไหร่ สี่สิบสองอ่าสี่สิบสองนะครับส่วนได D นี่ข้อมูลว่างเปล่าก็คือสามร้อยแปดสิบเจ็ดอ่าทีนี้เรารู้แล้วนะครับให้เราทำการกากบาท อ่าเสร็จแล้วนำแผ่น เนี่ยนำแผ่นแผ่นอะไร
ซีดี
แผ่น Microsoft Windows ที่เราจะลงใส่ลงใน ซี ดี ROM อ่า ดี วี ดี ROM ตรงนี้อ่าใส่
แม่ผมบ่อยกี้เนาะ
อ่าทุกคนดูนะครับวิธีการเฮ้ย เวลาเวลาจับแผ่นอย่าไปจับอย่างนี้นะครับเพราะมันอาจจะทำให้ลายแล้วก็เสียเสียได้นะครับวิธีการจับก็จับอย่างนี้นะครับเวลาใส่ก็
ก็ยันหัวแตก
อ่า ใส่ครับ
ใส่ไม่เป็น
อ่าใส่
เฮ้ยหลุดมือเฮ้ยหลุดมือเฮ้ยหลุดมือ
จริงๆอ่าวิธีการใส่
มึงแหกตาดูนะ
เราใส่ปุ๊บเนี่ยให้เราทำการใส่ให้ตรงแล้วก็
กดลงไป
กดลงไปเดี๋ยว
ยันห้างมันจะห้าง
มือสั่นทุกคนมือสั่นทุกคน
อ่ากดลงไปแบบนี้นะครับนะครับ อ่าแล้วก็ดันเข้าไป โอเค
มันย่ำมันย่ำกูไทยเขาบอกของมันนั่นดีดิ
ดันดันเข้าไป ดันให้มันติดเลย
ต้องกันให้มันเดียว
อ่าทีนี้นะครับให้เราทำการ restart เครื่อง
ห้าเราทอด ว่าแล้ว
อ่าคลิก restart เครื่อง ไปที่ปุ่มปุ่มไหน
บากอง เอาปากไข่ตึ้ง
อ่า
อีบากองบากองเฮ้ย
เลือกอะไรครับ restart อ่าโอเค ในช่วงระหว่างที่มันกำลังจะ restart หรือมันดับไปหรือมันกำลังจะเปิดใหม่ให้เราให้เราเตรียมกดฟังก์ชันก็คือเอฟ
มึงนิ่งๆแน่มึงนิ่ง ไม่ใช่ขี่ ท้ายกับตัวยุบขา
สิบสอง เดี๋ยวนะให้ให้มันดับก่อน
ว่าคำสุภาพนะอาจารย์บอก
ไปมาอีกเอออีก
เอฟ สิบสอง นะ
รอเกินอ่ะก็จะก็ปลับปั๊มปั๊ม
อ่ะ กด เอฟ สิบสอง ย้ำๆครับ ดูนะฮะอ่าวิธีการบูต
คนบนกันบอก
ของ Lenovo อ่ะโอเค นะครับถ้ามันขึ้นอย่างนี้มา
ไม่ได้แหลกรถดิตอนเขาหนักเรื่องสัก
หมายความว่าอะไร ฟังสาวๆ
สาวสาว
เฮ้ยไม่ฟังเลย
เฮ้ย
อ่ะนะครับ อันนี้ เราใส่แผ่นซีดีถูกต้องไหม
ครับ
นะครับทีนี้มันจะถามว่าคุณจะบูตจาก อ่าจากซอสอันไหนหรือจากแหล่งที่มาไหนนะครับให้เราเลือกเป็น ดี วี ดี อันนี้อ่าเลื่อน
ใช้มือเลื่อนเลื่อนนะครับ
อ่าใช้เมาส์ไม่ได้ครับต้องใช้ลูกอ่าโอเค เป็นตัวนี้เนาะนะครับเลือกเสร็จแล้วกด enter หนึ่งครั้ง อ่า อ่าแล้วก็เตรียมกด enter อีกกด enter กดอ่าโอเคถ้ามันขึ้นอย่างนี้มาให้รีบกดเข้าใจไหมอ่า นะครับอ่าตอนนี้รอ
คำว่ากดไปยังครับ
ฮะ
บอกว่าค้างนั่นแหละ
คำว่ากดไปยังครับ
ถ้ามันไม่กดปุ๊บมันจะเหมือนกับเปิดเครื่องใหม่อ่าเราต้องรีบกด เปิดเครื่องใหม่
โอ้วัน
ประมาณนี้
รับโดนนี่ครับรับโดนนี่สวัสดี
รถดีขึ้นจอแล้วผม
ตัวนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
ห้านาทีห้านาทีในการ ในการ บูตเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะทำการติดตั้งระบบใหม่ ดังนั้นถ้าเกิดว่า ใครอยากเปิดร้านซ่อมคอมพิวเตอร์เนี่ยก็นี่แหละครับเธอรู้ไหมว่าเวลาร้านเขาลงระบบปฏิบัติการให้เธอใหม่หรือลง เครื่องให้ใหม่เนี่ยกี่บาท
สองพันห้า สองร้อย
ประมาณสามร้อยกว่าบาท ถ้าเราลงเองเนี่ยฟรีนะเออเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
เฮ็ดสามพันห้าเดี๋ยวอาจารย์
ฮะ
เฮ็ดสามพันห้าเดี๋ยวอาจารย์
ได้สามพันห้า
อาจารย์เข้ามาสามพันห้า บอกหวานได้แล้วว่า
สามร้อย
สามร้อย
หวานได้แล้วว่า
สามร้อย
อาจารย์ครับครับ ห้านาที
อ้าวทำไมมันดับ ฮะ
ไปหายดิ
อ้าวทำไมมันดับ
ไปหาย
มันดับเลย
จงติด
ใครไปโดนปลั๊กโดนอะไรหรือเปล่า
คนเมืองไรสดคนหนึ่งคนนี้
กอดกันเด้อกอดกันกอดกูดิ กอดกันเท่ากับ
อ่ะลองเปิดใหม่
คนดูครับคนเมืองไรสดหลายเกินพันพันพันกว่าๆคนเมืองไรสด
ปั๊มปะดะดะเฮ้ย
คนเมืองหนึ่งพันกว่าละ
เฮ้ยคนคนดูหนึ่งพันกว่าคน
เย็ดเท่
เฮ้ยเช็ดเค
โอ้ดังแล้วดังแล้ว
ครับ
ได้ไหม
คนใดเบิ้งคนใดเบิ้งคนเมืองหนึ่งพันคน
เจ็ดขี้คนเบิ้งหนึ่งพันกว่าคน
ไอ้หอย พันคนไอ้หอยเบิ้ง พันคนพันคน
อ่าเสร็จแล้วให้ทำการเลือก ดี วี ดี แล้วกด Enter
เน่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 กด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 
ปั๊บ
กูจำได้แต่กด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 นี่แหละ จะว่าเลยเว้ย
โอ้โน
ได้ไหม
โอ้โนโนโน
มันไม่ใช่ เฮ้ยมึงมือทางนี้มึงออกดู
เอาเรื่องกู มือกูไอ้สัส
อ่าตรงนี้รอนะครับรอ เดี๋ยวอ่าหลังจากที่เราปฏิบัติเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เราจะไปอ่าให้นักเรียนไปสืบค้น แล้วก็ทำการ จดบันทึกลงใส่สมุดว่าวิธีการลงระบบปฏิบัติการทำอย่างไรเนาะอ่าตอนนี้รอนะครับ
เออมั่วนี่เฮ้ยไปทัว
ใช้เวลานานนิดนึง
เหยียบตีน
เฮ้ยอาจารย์อารมณ์เสียเหรอดี ซ่องกระจกซื่อ
กันกับต้องมาอยู่ก่อน
มายัง
ดับอีกกระเบื้องหมดที่นี่
หาหน้าที่เนาะหาหน้าที่บรรลุธรรม
ว่าดับอีกเหรอ เอ้ามีคนมายกคนเหรอเอ้า
คนเมืองศูนย์คน
หายไปแล้ว
อ่านผู้หนึ่งหายไปอีกแล้ว
ได้ฮะเมื่อกี้ตั้งพันกว่าคนนะหายไปเลย
ตั้งว่าบักหนึ่งคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก็บไว้เวลานี้เธอเผื่อเธอไม่อ่าทำไม่ทันเธอก็ไปดูย้อนหลังได้ ดูย้อนหลังเอา
กูได้ยิน
ไอ้เหี้ยหน้าจอตัวเองมึง
มีมันแล้ว
อ่ะ อ่ะดูดูดูตรงนี้นะครับ อ่ามันจะขึ้นแบบนี้มาใช่ไหมครับ อ่าบรรทัดแรกนะครับให้เป็นตัวนี้แหละแต่อันที่สองให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทย อ่าเลื่อนลง ใช้แท็บกดแท็บกดแท็บตัวนี้นี่กดกดตัวนี้ แท็บหนึ่งครั้งโอเคแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอ่ะกด ที เอช กดตัว T กับตัว H มันก็จะขึ้นภาษาไทย ตัว T กด
ตัวฮิตอะไร
ตัว T อ่ะกดไป อ่ะแล้วก็ตัว H วิธีการเวลากดให้กดอย่างนี้ T H มันจะขึ้นไทยใช่ไหมครับ อ่าเสร็จแล้ว อันล่างอันที่สามเนี่ยไม่ต้องไปเลือกนะครับให้เราข้ามไปเลยกดแท็บหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วมันจะไปอยู่ที่ next แล้วกด enter ครับ อ่าเสร็จแล้วเอาเมาส์มาคลิก install เพื่อติดตั้งอ่า
นิว
นะครับขั้นตอนนี้มันก็จะเริ่มที่จะ
กล้องกด
set up นะครับหรือติดตั้งนั่นเอง นะครับ
เอ้ตบหัว
โอ้ no
ดูนะ
บักจอน
สลับไปสลับไป
เออเวลานี้พูดให้มันสุภาพ
โอ้มันสุภาพไหม
ยังครับ
อ่ะ ขั้นตอนนี้นะครับ อ่าเราอ่านปั๊บถ้าอ่านออกก็แปลด้วยนะ
อ่านบอก
ให้ครูฟังด้วยอ่ะให้เราติ๊กตรงนี้ครับเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ เอาเมาส์คลิก
เป็นมามือมึงนิ่งมั้
อ่ะโอเคเสร็จแล้วกด next ครับ อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเลือกเป็นแบบ custom ก็คืออันที่สองคลิกหนึ่งครั้ง อ่า อ่าเห็นไหมครับเมื่อกี้ เราดู
ต้องหนี
อ่า
ยังไงเลย
เราดูตรงคอมพิวเตอร์ตรงข้อมูลว่าไดเรามีกี่กี่ไดใช่ไหมครับมีสองใช่ไหม มีได C กับได
D
D ทีนี้ได C ที่เราจำค่าได้คือเท่าไหร่
ใช่ไหม
สี่สิบสองใช่ไหม
ครับ
อ่าแสดงว่าเวลาเราจะลงเนี่ยให้เราทำการ format ไอ้สี่สิบสองนี่แหละอ่าทำการกด format ตอนนี้เราเลือกอยู่ที่หนึ่งเนาะกด format ครับปึ๊บกดโอเค อ่ามันก็จะทำการลบข้อมูลที่อยู่ในไดไดที่หนึ่งก็คือได C อ่าเมื่อมันลบเสร็จปุ๊บค่าที่สี่สิบสองมันก็จะว่างเปล่าเท่ากับ จำนวนข้อมูลอ่าจำนวน พื้นที่ของมันมีอยู่นะครับ มีเท่าเดิมต่อไปเราก็ทำการกด next ครับ กด next อ่ะโอเค นะครับขั้นตอนนี้ก็อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับประมาณสัก อ่ายี่สิบกว่านาทีนะจนกว่ามันจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่นี้อ่าทีนี้จะสั่งงาน นะครับก็คือให้เราไปสืบค้นวิธีการ ลงระบบปฏิบัติการ Windows นะครับแล้วก็จดบันทึกลงใส่สมุด นะครับเข้าใจไหมครับ
เอาไว้เลยค่ะเอาไว้เลยค่ะ
อ่าไปนั่งที่
อาจารย์คะอาจารย์ทำไปเลยค่ะพูดใหม่เลย
ให้เราไปสืบค้นวิธีการลงระบบปฏิบัติการ
วิธีการ
อ่าโอเคไปนั่งที่ครับ
การลงระบบวินโดว์
อ่า
บ่เกี่ยวเด้อ